สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปแล้วก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องเรานะครับก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการพิมพ์ข้อความนะครับภาษาอังกฤษนะครับลงไปในไฟล์ PDF ทำยังไงนะครับโดยใช้ โปรแกรม Microsoft Edge นะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปสำหรับท่านที่อาจจะต้องใช้การพิมพ์นะครับภาษาอังกฤษ บ่อยๆนะครับ ก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับก่อนอื่นก็ให้ท่านนะครับไปเปิดโปรแกรมเปิดไฟล์นะครับ ที่เราต้องการที่จะพิมพ์ขึ้นมาก่อนนะครับ เช่นผมมีไฟล์ PDF ไฟล์นี้นะครับผมต้องการที่จะพิมพ์ภาษาอังกฤษลงไปนะครับ ทำยังไงนะครับก็คลิกเมาส์ข้างขวานะครับไปเลือกไฟล์นั้นๆแล้วก็คลิกเมาส์ข้างขวา แล้วก็ไปเลือก Open with นะครับ เราจะเปิดไฟล์นี้นะครับด้วย Microsoft Edge นะครับก็เลื่อนมานะครับแล้วก็มาเลือกเป็น Microsoft Edge นะครับ หากคลิกเข้ามาแล้วมันไม่มี Microsoft Edge ให้เลือกนะครับท่านก็ให้เลือกเป็น Choose Another App นะครับนะ แล้วก็ทำการหานะครับ Microsoft Edge อยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าไม่มีก็ไปเลือก More App นะครับ More App มันก็จะมีแอปขึ้นมาให้เลือกนะครับ ผมเจอแล้วผมก็คลิกนะครับนะคลิกตัวนี้นะครับแล้วก็เลือก เปิด โอเคนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการเปิดนะครับเปิดไฟล์ PDF ขึ้นมานะครับ ถ้าเปิดขึ้นมาแล้วแต่ตัวนี้เรามันเป็นภาษาไทยอยู่นะครับนะ ท่านจะต้องเปลี่ยนภาษาตัวนี้ก่อนนะครับคลิกตัวนี้เข้าไปนะครับไปที่ setting นะครับ setting นะครับ แล้วก็ไปเลือกเป็น language นะครับตรงนี้นะครับ language ที่เป็นภาษานะครับ ถ้ามันเป็นภาษาไทยตรงนี้นะครับ แสดงว่า Windows Microsoft Edge ของเราจะใช้ภาษาไทยอยู่ตอนนั้น ให้ท่านคลิกนะครับเช่นผมต้องการ ผมจะต้องการเอาภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาหลักเงี้ยก็ คลิกแล้วก็ไป คลิกเมาส์ลงไปนะครับแล้วก็ให้ display นะครับ Microsoft Edge in this language นะครับนะของผมมันเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วมันก็เลยไม่มีปัญหานะครับ ทีนี้เวลาการพิมพ์นะครับทำยังไงนะครับ เวลาพิมพ์นะครับก็ มาตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่า add text อยู่นะครับ ท่านก็คลิกลงไปนะครับแล้วก็ เอาเมาส์มาชี้นะครับตรงที่เราต้องการจะพิมพ์นะครับทำการคลิกนะครับ พอคลิกปุ๊บนะครับ มันก็จะมีแถบขึ้นมานะครับ ให้เลือกสีนะตอนนี้ก็เลือกสีได้นะครับ ท่านต้องการจะพิมพ์สีอะไรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวขยายตัวอักษรให้มันใหญ่ขึ้น อันนี้ก็ให้เล็กลง อันนี้ก็ขยายช่องไฟนะครับ อันนี้ก็บีบช่องไฟเข้ามา อันนี้ก็ลบทิ้งนะครับ เวลาพิมพ์ก็พิมพ์ลงไปเลยนะครับ สิบห้านะเฉพาะภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยยังไม่รองรับนะครับ คลิกลงไปนะครับ Jan U R เวลาจะพิมพ์ช่องใหม่ก็คลิกนะครับนะคลิก ตัวนี้ก็คลิกนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้ก็พิมพ์ไปนะครับ เหมาะสำหรับที่จะพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ พิมพ์ภาษาอังกฤษ ทีนี้หากเราต้องการแก้ไขนะครับทำยังไงนะครับ ก็เมาส์มาคลิกเหมือนเดิมนะครับนะคลิกเหมือนเดิม ผมจะเปลี่ยนสี ให้เป็นสีดำอย่างเงี้ยก็คลิกดำนะครับ แล้วก็ขยายก็ตรงนี้นะครับ ขยายใหญ่นะตรงนี้ก็ย่อลงนะครับ ตรงนี้ก็ ขยายช่องไฟออกไปนะตัวนี้ก็เอาช่องไฟเข้ามานะครับ หากต้องการที่จะลบก็ ลบตัวนี้นะครับ ออกไปแล้วนะครับ ทีนี้ท่านก็เมื่อพิมพ์เสร็จท่านก็สามารถที่จะปริ้นออกนะครับปริ้นงานออกได้จากปุ่มนี้นะครับ แล้วก็หากต้องการเซฟก็ ก็กดปุ่มนี้นะครับ เพื่อเซฟไฟล์นะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับ ในเรื่องของการพิมพ์ข้อความภาษาอังกฤษนะครับ เข้าไปใน ไฟล์ PDF นะครับ โดยใช้ Microsoft Edge ทำยังไงนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้งานดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ